สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่สมยศเอาวัตถุมงคลมารีวิวนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ไปถ่ายทำตามวัดต่างๆนะครับ และก็บางครั้งอาจารย์ก็ให้มานะครับ บางครั้งก็เช่าบูชามานะครับ วันนี้ก็เลยจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเผื่อใครสนใจอยากได้บูชานะครับ มีหลายอย่าง นี่เป็นหนุมานก็มี เป็นหนุมานของหลวงพ่ออ่างนะครับ รุ่นรวยรวยรวย เป็นเนื้อว่านหนุมานมหาปราบ ปี58ปีที่แล้ว จังหวัดนนทบุรี ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวลงเบอร์ไว้ให้ นี่ก็350ก็แล้วกัน นี่หลวงพ่อให้มา แล้วก็มีหนุมานนี่เป็นเนื้อเงิน นี่เนื้อเงินของหลวงพ่ออ่างนะ เป็นหนุมานชนะศึก นี้1,000นะ ถ้าเป็นเนื้อเงิน นี่เนื้อทองแดง นี้เนื้อทองแดงนี้450นี้ก็ได้มานะครับ ตอนไปถ่ายคลิปนะครับ อาจารย์ก็ให้มา มีบางอย่างก็เขาให้มาบางอย่างก็เช่าบูชา แต่ส่วนมากจะได้มาฟรี เหมือนเราไปถ่ายทำคลิปนะครับ เขาก็ให้ นี่สมเด็จโตนี่ก็สวยนะ อันนี้อยู่ที่นี่นานแล้ว ไม่รู้ได้มายังไง <laughs> นานแล้วนี้300ก็แล้วกัน350ใครอยากได้นะครับ ไม่รู้ที่วัดนะอันนี้ แต่สวยนี่หนักนะครับ หนัก นี่ของหลวงพ่อแปะวัดสว่างอารมณ์โอ้นี่นานแล้วนะ นี่หลวงพ่อแปะให้มา ไม่รู้ปีไหนแต่นานแล้ว รุ่นโคตรรวย มหารวย วัดสว่างอารมณ์แคแถวหลวงพ่อแปะ มีเม็ดยาด้านหลังด้วยนะ เม็ดยา นี่กล่องสวย นี่450ก็แล้วกัน ถ้าใครอยากได้หลวงพ่อแปะ วัดสว่างอารมณ์ นี่ของ หลวงปู่ชูนะครับ หลวงปู่ชู วัดนาคปก นี่เป็นเหรียญเล็กๆนะครับ 3เหรียญนี้เอาไปเลย350นะครับนี่ก็เขาให้มานะครับ เจ้าหน้าที่วัดให้มา ไปถ่ายทำ นี่ของที่ไหนเนี่ย อ๋อนี่วัดขุนจันทร์วัดขุนจันทร์ วัดขุนจันทร์ นี่ก็350นะครับ นี่ก็หลวงพ่อให้มาเนี่ยด้านหลังวัดขุนจันทร์ ใกล้ๆวัดปากน้ำวัดขุนจันทร์ นี่ก็ของวัดนาคบกนะครับ เศรษฐีเหนือดวง นี่ก็ให้มา นี่ก็350นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละ ถ้าถูกกว่านี้ก็ <laughs> ไม่คุ้มค่าส่ง ไม่คุ้มค่าส่งจริงๆนะครับเพื่อนๆนี่หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ นี่ก็ได้มานานแล้วเขาให้มา นี่ก็450นะใครอยากได้ น่าจะเป็นพระใหม่นะเพื่อนๆ ส่วนมากก็เป็นพระใหม่นะเขาให้มา เป็นของทางวัดแหละแต่เขาสร้างใหม่ เมื่อกี้บอกเท่าไหร่450ก็แล้วกันนี่หลวงปู่ทวด เนื้อว่าน นี่เป็น พระเปิดโลก ของที่ไหนเนี่ย ได้มาบางทีก็จำไม่ได้ได้มาจากไหนบ้างวัดบางน้ำชนอ๋อหลวงพ่อเปิดโลก วัดบางน้ำชนนี้350ก็แล้วกัน อ๋อนี่วัดบางน้ำชน วัดบางน้ำชนกรุงเทพ แล้วก็มี แม่บุญเรือนนะครับ แม่บุญเรือนมีอยู่2เหรียญมีอยู่2เหรียญ แม่บุญเรือนสวยนะ ไปเหรียญละ350ก็แล้วกัน ถ้าถูกกว่านี้ก็ค่าจัดส่งไม่คุ้มอันนี้ พระพุทธไตรโลกเชษฐ์วัดสุทัศน์ นี่พศ2500เท่าไหร่นี่64หรือเปล่า นี่ก็350นี่เป็นเหรียญ เหรียญที่ตำรวจเขาสร้าง เป็นเหรียญแจก ของหลวงพ่ออึ่ง ของหลวงพ่ออึ่ง โอ้ยแกะไม่ได้ มือเดียว หลวงพ่ออึ่ง หลวงพ่ออึ่ง สวยนะ เป็นเหรียญที่สวย หลวงพ่ออึ่งวัดเซิงหวาย ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แต่มีเยอะอยู่นะนี่เป็นถุงๆ ยังเอาออกไม่หมด <laughs> คัดแต่ไอ้ที่พอ คัดแต่สวยๆให้ดู ได้มาเยอะนะ นี่หลวงพ่อนี้ก็ยังอยู่ นี่ 2565 ที่ระลึกชาติการ นี่หลวงปู่ชู หลวงปู่ชูวัดไอ้นาคปก นี่ก็450นะใครอยากได้ โอ้ นี่ลืมให้ดู ลืมให้ดู ลืมให้ดู หลวงพ่อเดิมเป็นรูปหล่อ แต่เป็นของใหม่นะ ของใหม่ แต่ของใหม่เขาสร้าง นี่ เป็นอย่างนี้ นี่เขาก็ให้มา เป็นของใหม่พ.ศ.อะไร โอ้พ.ศ. 47แต่ไม่ใช่ของวัด แต่ไม่ใช่วัดของหลวงพ่อเดิมสร้างนะ รุ่นหนึ่ง วัดเขาอะไรไม่รู้นี่ อ่านไม่ออก มันลบไปแล้ว วัดเขาบอกกลับนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ โอ้ ปี 47 นานเหมือนกัน 5 พฤษภา 47 อันนี้ 450 ก็แล้วกัน แต่ไม่ใช่ของวัดหลวงพ่อเดิมสร้างนะ เป็นอีกวัดเขาสร้าง เป็นวัดอื่นเขาสร้าง เรื่องไหนบ้างที่ยังไม่ให้ดู อ๋อ นี่ก็ยังไม่ได้ดู หลวงปู่จือ หลวงปู่จือหรือเปล่า นี่เขาแจก ปี 65หรือเปล่า หลวงปู่จือ นี่ก็450นะ ใครอยากได้ ทักมา เดี๋ยวลงเบอร์ไว้ให้ นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ หลวงปู่เสา นี่ของหลวงปู่เสา หลวงปู่เสา ตอนไปถ่ายที่วัดบ้านเกิดของหลวงปู่เสา เจ้าหน้าที่เขาเลยมอบให้นี่ หลวงปู่เสานะ สายปฏิบัติ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ วัตถุมงคล ยังมีอีกอยู่นะ แต่ไม่ได้ออกมาให้หมด เผื่อสนใจก็ทักมานะ ตามเบอร์เดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปถ่ายทำต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่าผมทำหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซนะครับ ตอนนี้ก็ สร้างรายได้ทุกทางนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ทิ้ง YouTube นะครับ ก็จะพยายามไปอยู่ เดี๋ยวให้ว่างๆก่อน ว่าถ่ายทำหลายอย่างมาก ถ่ายทำแบบ โอ้โห ลุยแบบหนักเลยนะครับ ทางเฟซทางคลิปเรียวมันก็ได้เงินดีเนาะ ทางเพจมันก็โอเคอะ่ะ ก็เลยต้องลุยหลาย ๆ ทาง จะมาอาศัยกินทางไอ้ช่อง YouTube อย่างเดียวไม่ไหวนะครับ นี่วันนี้ก็ของสมเด็จโต อันนี้เอาไป 450ก็แล้วกัน สมเด็จโต โอ้นี่นานแล้วนะนี่พศดูดิ นี้ตอนไปรีวิวเขาให้มา122 ปีนะ เป็นเนื้อโลหะ เล็กๆ เอาละแค่นี้แหละครับ วันนี้สวัสดี